ทุกท่าน กระผมนาวาเอกธรรมนูญวิเศษสิงห์รองผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ ท่านอาจารย์ประสิทธิ์เปลี่ยนให้เป็นทหารอากาศก็ด้วยความยินดีนะครับ
ก็ว่าจะให้ควบสองกองทัพพอดี
ครับผม ครับได้รับฟังพระเดชพระคุณได้กล่าวถึงว่า สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้อุ้มชูชาวโลก ได้พอมองเห็นภาพประจักษ์ชัดว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธองค์ทรงอุบัติขึ้นมาในโลกพระองค์ ทรงกระทำให้โลกนี้เกิดความสงบสงบสุขร่มเย็น ทำให้โลกนี้มีความสว่างไสวทำให้ประชากรในโลกนี้มีความหวัง และ เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วโลกนี้เต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยความสุขในขณะที่พระพุทธองค์ประสูติในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ ในขณะที่พระองค์ทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในโลกก็ยังไม่เกิดมีขึ้น ในขณะที่แม้พระพุทธองค์จะทรงปรินิพพานเมื่อวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเช่นเดียวกันความเปลี่ยนแปลงก็ยังคงไม่มีอะไรมากแต่ในขณะที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นพระ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนวิสาขะนั่นเองเกิดความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในโลกนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราท่านทั้งหลายทรงได้ขนานนามพระองค์ว่าเป็น พระพุทธเจ้าแม้ประชาชนในขณะนั้นก็ทรงขนานนามพระองค์ว่าพระพุทธเจ้าหรือพุทธะซึ่งแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถ้าจะขออนุญาตเรียนถาม ท่านผู้มีเกียรติว่าที่ว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นทรงรู้ทรงตื่นจากอะไรครับ ครับถ้าจะฟังคำตอบมาก็คงจะได้หลายกระแส ผมขออนุญาตนำร่องไปว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ตื่นจากการ มัวเมาหลงไหลในกามสุขอย่างยิ่ง ในฐานะที่พระพุทธองค์ทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในขณะนั้นความสุขนานับประการเต็มเปี่ยม พระพุทธองค์ทรงตื่นจากความหลงไหลในกามสุขนะ จะเรียกว่าครั้งนี้เป็นการตื่นครั้งแรกของพระพุทธองค์ก็ว่าได้นะกามสุขัลลิกานุโยคแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงสั่งสอน สาวกของพระองค์นะครับว่าส่วนสุดทั้งสองอย่างนี่แหละ อย่างที่หนึ่ง ความมัวเมาหลงไหลในกามสุข เนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างที่สองอัตตกิลมถานุโยคแม้ว่าจะบำเพ็ญ การทรมานตนอย่างหนักอย่างมากมายขนาดไหน ก็ไม่เป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ได้แน่นอน พระพุทธองค์ก็ทรงตื่นอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าตื่นเป็นครั้งที่สองจากอัตตกิลมถานุโยคทรมานตนให้เดือดร้อนเปล่า ต่อมาพระพุทธองค์ก็ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักนะครับ เรียกว่าทรงใช้หลักมัชฌิมาปฏิปทา นี่ตื่น ทรงตื่นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยทรงปลุกชาวโลกด้วยนะครับ เมื่อพระองค์ทรงตื่นด้วยพระองค์เอง พระองค์ก็ทรงปลุกชาวโลกให้ตื่นตามพระองค์ด้วย ตื่นต่อไปที่พระพุทธองค์ทรงตื่นจากอะไรครับ ในสมัยนั้นเนี่ยประชาชนเขายัง คงถือกันในเรื่องชาติชั้นวรรณะอย่างมากมายก่ายกองเลยนะครับ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ถือกันขนาดหนัก พระพุทธองค์ก็ทรงตื่นจากการถือชาติชั้นวรรณะเสียนะครับว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกนี้มีศักดิ์ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมด ไม่ได้กำหนดชาติชั้นวรรณะเลยนะครับ เมื่อพระพุทธองค์ทรงประกาศพระศาสนาของพระองค์แล้ว ทุกชาติชั้นวรรณะที่เข้ามาในพระศาสนาของพระองค์ มีสถานะเท่าเทียมกันหมดเลย เรียกว่าทรงเลิกการถือชั้นวรรณะ เรียกว่าตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ให้มนุษยชาตินั้นมีความหวังขึ้นมา ตื่นจากการถือชาติชั้นวรรณะ เป็นสมณะศากยบุตรเท่าเทียมเสมอเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ ตื่นประการต่อไป พระพุทธองค์ทรงตื่นจากการที่ชาวโลกในขณะนั้น ทรงเอ่อยังมัวเมาลุ่มหลง หรือว่าหลับไหลกับการบูชายันบวงสรวงเทพเจ้าเอาใจเทพเจ้าเพื่อจะให้เทพเจ้านั้นมา ประสิทธิ์พรมาดลบันดาลความสุขความสวัสดีให้กับตนเอง คนที่เคราะห์ร้ายสัตว์ที่เคราะห์ร้ายมากมายก่ายกองในขณะนั้นถูกจับบูชายันครับไม่เว้นแม้แต่มนุษย์นะครับมนุษย์ชายหญิงถูกจับบูชายันการบูชายันเขาทำยังไงครับโอ้โหเขาต้องบูชากันด้วยเลือดนะครับขออภัยนะตัดคอบูชายันเลยนะ ทั้งคนทั้งสัตว์ พ้นจากสภาพอย่างนั้นพระพุทธองค์ทรงตื่นว่าโอ้การบูชายันอย่างนี้เป็นเรื่องที่เหลวไหลเป็นเรื่องที่ไร้สาระเหลือเกินทรงช่วยให้มนุษยโลกสัตวโลกนี้พ้นจากการที่จะต้องถูกจับไปบูชายัน ไม่มีแล้วนะครับการบูชายัญอย่างนั้นนะครับหมายความว่าทรงตื่นในขณะที่พระองค์ทรงอุบัติขึ้นมาในโลกนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วทรงตื่นต่อไปก็คือในเรื่องการศึกษาในสมัยนั้นเนี่ยนะครับการศึกษาเรื่องพระเวทเนี่ยเขากำหนดเฉพาะให้กับวรรณะสูงๆเท่านั้นที่จะมีโอกาสศึกษาส่วนวรรณะต่ำๆเนี่ยหมดโอกาสเลยนะครับหมดสิทธิ์ทางการศึกษาไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะได้ยินได้ฟังถึงกับมีบทบัญญัติเอาไว้ว่า วรรณะต่ำเช่นวรรณะศูทรเป็นต้น ผู้ใดนะครับฟังพระเวทให้เอาตะกั่วหลอมหยอดหูมันผู้นั้น ผู้ใดบังอาจร่ายพระเวทให้ตัดลิ้นมันผู้นั้นก็เป็นอันว่าปิดกั้นการศึกษาอย่างเด็ดขาดพระพุทธองค์ทรงตื่นในเรื่องลักษณะอย่างนี้แล้วทรงให้การศึกษาให้ทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสศึกษาเสมอเท่าเทียมกันหมดแล้วก็สามารถจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางของการศึกษานั้นได้อย่างทั่วถึงกันหมดนี่ครับเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาในโลกนี้จึงทำให้โลกนี้มีความสุขและมีความหวังดังที่เรียนให้ทราบแล้วเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพครับ ท่านทราบถึงเอกลักษณ์เฉพาะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมครับ เอกลักษณ์เฉพาะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านพอรู้ท่านบอกว่า มีอยู่เก้าประการครับเก้าประการนั้นคืออะไรบ้างครับเราในฐานะเป็นชาวพุทธก็จะสาธยายก็จะสวดก็จะท่องก็จะสรรเสริญเอกลักษณ์ของพระพุทธองค์อยู่เนืองๆนะครับเอกลักษณ์ทั้งเก้าประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชาวพุทธเราสวดกันอยู่เป็นประจำก็คือ อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติโอ้นี่เป็นศัพท์ภาษาบาลีแต่เมื่อแปลความหมายแล้วเนี่ยบอกว่าอภิสัมพุชตินี่แปลว่าทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง หลังจากที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมาอย่างหนักเมื่อถูกแนวทางแล้วในสุดท้ายวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนวิสาขะ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนะอภิสเมติบอกว่าเมื่อตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วทรงอย่างไรครับไม่ได้หวงแหนวิชาการที่พระองค์ตรัสรู้นั้นไว้เฉพาะแต่เพียงพระองค์ ทรงเมตตาตรัสบอกความจริงอริยสัจนั้นแก่ชาวโลกด้วยเห็นไหมครับอภิสัมพุชติอภิสเมติ อาจิคติยังแสดงธรรมนะเทเสติตรัสบอกแก่ชาวโลกให้รู้ทั่วถึงนะปัญญเปติก็บัญญัตินะบทบัญญัติพระธรรมวินัยอะไรต่างๆปัทเปติก็ตั้งหมวดธรรมวิวรติเปิดเผยให้ชาวโลกรู้วิภัชติก็แจกแจงหัวข้อธรรมเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วอุตตานีกโรติพระองค์ก็ทำให้แจ้งในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์จนมีคำพูดว่า อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังนั่นเองหลักธรรมของพระพุทธองค์เวลาพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเนี่ยจะมีความไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางและไพเราะในที่สุด ดูน้ำพระทัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างไรครับเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ปั๊บเนี่ยทรงคำนึงถึงว่าเอ๊ะใครน้อยจะเป็นผู้รู้ตาม
อ๋อเนี่ยนะ
สิ่งที่เรารู้ได้
ศูนย์
เมื่อตรวจสอบดูแล้วเนี่ย ครั้งแรกพระพุทธองค์ก็ทรงท้อพระทัยนะว่าโอ้หลักธรรมที่เราได้ตรัสรู้มาเนี่ยมันเป็นหลักธรรมที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนยากที่จะหาสัตว์ ผู้ใดรู้ตามได้แต่ต่อมาด้วยอาศัยกำลังแห่งพระเมตตาพระมหากรุณาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ท่านเจ้าคุณเอก
พระพุทธองค์ก็ทรงเล็งเห็นแล้วว่า
เจ้าคุณประ
สัตว์ในโลกนี้บางจำพวกมีธุลีในจักษุน้อยหมายความว่ามีกิเลสเบาบางก็สามารถที่จะรู้รู้ตามธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ได้
ของมหาจุฬาครับ
ช่วงนี้เองนะครับที่มีคำกล่าวพูดเปรียบเทียบสัตว์โลก ไว้เหมือนกับดอกบัวสี่เหล่า
ผม
นะครับ
ผมคิดว่า
เมื่อพระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นอย่างนั้นแล้ว
ในที่ของท่าน มหากุศล
พระพุทธองค์ก็ทรงเริ่มการ
สำเร็จ
บอกกล่าวจำแนกธรรมของพระพุทธองค์ทันทีนะครับในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนอาสาฬหะ ทรงแสดงพระปฐมเทศนาเป็นกันแรก พระปฐมเทศนากันแรกชื่อว่าอะไรครับน้องนักเรียนแถวหน้า
ครับ
ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรอาศัยกำลังแห่งพระเมตตาพระมหากรุณาอย่างยิ่งทรงแสดงพระปฐมเทศนากันแรกในโลก
ท่าน มาก
คือพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรพอพระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรจบปั๊บ
แปลที่สำคัญกับพุทธ
ผลเกิดขึ้นทันทีเลยครับสัตว์โลกที่มีธุลีในจักษุน้อย มีดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นมาทันทีนั่นก็คือ ปัญจวัคคีย์หนึ่งในห้าคือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะแต่เดิมนั้นชื่อท่านชื่อโกณฑัญญะเฉยๆครับ
อภัยทาน
พอพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมปั๊บ พระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทานออกมาเลยนะครับว่าอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาสิวัตโพโกณทัญโยอัญญาโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอนับแต่นั้นมานะครับคำว่าอัญญาโกณทัญญะก็เลยเป็นชื่อ ปรากฏมาตราบเท่า ทุกวันนี้เพราะว่าเป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์สามารถปฏิบัติแล้วก็สามารถรู้ตามได้ในวันที่ พระองค์ทรงแสดงพระปฐมเทศนานั่นเองเห็นไหมครับพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วอุ้มชูชาวโลกช่วยเหลือชาวโลกนะครับให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงตามที่พระเดชพระคุณท่านได้ยกขึ้นว่าให้ชาวโลกนี้ได้มองเห็นถึงหลักอนิจจังหลักทุกขังหลักอนัตตา พระพุทธศาสนานะครับ อยู่คู่กับโลกนี้มาอย่างยาวนานนะเรานับกันว่า สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้พระพุทธศาสนานับแต่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานตราบเท่าทุกวันนี้ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ พระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นในประเทศไทยจากรุ่นแล้วรุ่นเล่ายุคแล้วยุคเล่านะครับสืบทอดถ่ายทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลาน เราท่านทั้งหลายต้องถือว่าเป็นความโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็พบพระพุทธศาสนามีโอกาสได้เห็น
ชาท่านปรีชา
พระสัทธรรมของพระองค์แม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสไปนั่งฟังเฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ก็ตามแต่ว่าพระสัทธรรม
พ่อเป็น ห่างกันนะ ห่างกันอยู่พอสมควร คุณพ่อเป็นคุณพ่อเป็นคน
อันเป็นหลักอริยสัจอันประเสริฐอันเป็นสัจธรรมอันประเสริฐยิ่งของพระพุทธองค์
ลพบุรีจังหวัด แต่ว่าคุณแม่เป็นคนมหาสารคาม
ก็ยังทรงปรากฏอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้
ไปเกิด แต่ย่า
แม้ในขณะนี้เราท่านทั้งหลาย
อยู่เชียงราย
จะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ถือว่า
หลาย
ท่านทั้งหลาย นั่งอยู่ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ถ้าเบื้องขวาถ้าเป็นท่านผู้มีเกียรติก็เบื้องซ้ายของท่านเนี่ยนะครับ มองไปทางด้านนี้ ท่านจะเห็น สัญลักษณ์ที่สำคัญยิ่งคือพระบรมสารีริกธาตุ ทะลุจาก มณฑปพระบรมสารีริกธาตุไปถึงพระบรมมหาราชวัง ท่านทั้งหลายก็ยังระลึกถึงส่งใจไปถึง พระพุทธรัตนะ พระมหา พระพุทธ
แล้ว
มหามณีรัตนปฏิมากร
เรียนเชิญ
วัดพระแก้วข้างในโน้น
สัมภาษณ์ท่าน
เราอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ดำเนินรายการอยู่ไหน
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ก็ต้องสามารถรับรู้ว่าทรงอุ้มชูชาวโลกด้วยหลักการอย่างไรนะครับเอกลักษณ์ของชาวพุทธเมื่อสักครู่ได้เรียนถึงเอกลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเก้าประการต่อไปนี้อยากจะเรียนถึงเอกลักษณ์ของชาวพุทธเก้าประการเช่นเดียวกัน ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธต้องรู้ว่าเอกลักษณ์ของชาวพุทธคืออะไรด้วย เอกลักษณ์ของชาวพุทธเก้าประการครับ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ท่านทั้งหลายได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะณสถานที่แห่งนี้เกือบทุกวันนะครับมีพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะทุกวันเลยนะครับมีที่บูชาประจำบ้านตน ไหว้พระสวดมนต์ไม่ขาด ตักบาตรประจำ ฟังธรรมเป็นนิจคิดทำบุญและประกอบศาสนพิธีบูชาปูชนียวัตถุปูชนียสถานสมาทานเบญจศีลเบญจธรรมออกบวชตามโอกาสที่เหมาะสมในชีวิตของเราท่านทั้งหลายนี่คือเอกลักษณ์ของชาวพุทธถ้าอยากจะขอเสียงท่านทั้งหลายเพื่อทำลายบรรยากาศแห่งความเงียบเหงาและทำลายแห่งความง่วงเหงาหาวนอนนะครับผมขออนุญาตขอเสียงท่านผู้มีเกียรตินะครับโปรดว่าตามนะครับ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ มีที่บูชาประจำบ้านตน ไหว้พระสวดมนต์ไม่ขาด ตักบาตรประจำ ฟังธรรมเป็นนิจ คิดทำบุญและประกอบศาสนพิธี บูชาปูชนียวัตถุปูชนียสถาน สมาทานเบญจศีลเบญจธรรม ออกบวชตามโอกาสที่สมควร ครับแท้จริงแล้วในฐานะที่ประชาชนชาวไทยนะดังที่เรียนว่าเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเราลืมตาขึ้นมาก็เข้าวัดเห็นคุณปู่คุณย่าพาเข้าวัดโตขึ้นมาหน่อยเราก็เข้าวัดนำลูกนำหลาน จึงไม่น่าเป็นห่วงว่าเราห่างไกลวัดห่างไกลศีลธรรมห่างไกลคุณงามความดีผมไปพูดที่ไหนก็มักจะพูดย้ำตรงนี้ว่าเราท่านทั้งหลายเข้าวัดกันเป็นประจำอยู่แล้วเข้าวัดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับเข้าวัดกันจนแทบไม่รู้ตัวว่าอ้อนี่เรากำลังเข้าวัดอยู่เสียด้วยซ้ำไป ทำไมจึงเรียนอย่างนั้นก็ขออนุญาตยกมากล่าวตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อเป็นการเตือนสติว่าโอ้จริงๆแล้วเราเข้าวัดอยู่นะ ท่านลองดูสิครับสมมติว่าท่านล้วงไปในกระเป๋าของท่านเนี่ยหยิบเหรียญสลึงเหรียญน้องน้อยที่สุดเนี่ย เบื้องหลังเหรียญสลึงท่านเคยพลิกดูไหมครับว่าเป็น วัดอะไรครับ หลายท่านบอกวัดพระแก้วยังไม่ใช่นะครับ ด้านหลังเหรียญสลึงนี่เป็นวัดโน่นนะครับวัด มหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชสวยงามมากเป็นหมู่เจดีย์ วิหารสวยงามมาก ต้นกำเนิดองค์จตุคามรามเทพเลยนะ เอาออกจากวัด พระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วต่อไปเหรียญห้าสิบตังค์ครับเข้าวัดอีกครับ ออกจากภาคใต้ขึ้นเหนือเลยครับด้านหลังเหรียญห้าสิบสตังค์นี่ไปวัด พระธาตุดอยสุเทพครับ เข้าวัดพระธาตุดอยสุเทพกันต่อ ออกจากเหรียญห้าสิบสตังค์เข้าวัดต่อครับไปที่เหรียญหนึ่งบาทวัดไหนครับ เหรียญหนึ่งบาทนี่เองนะครับ วัดพระแก้วนี่เองนะครับวัดพระแก้วนะครับผมก็เคยพูดเสมอว่ากว่าที่เราจะเข้าไปกราบ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตของเราได้เนี่ย ท่านทั้งหลายเคยสังเกตไหมครับว่า เรามีประตูแต่ละชั้นแต่ละชั้นเข้าไปเนี่ยโอ้โหนี่เป็นพระราชมรดกที่งดงามเหลือเกิน มีกี่ประตูครับเข้าไปในพระบรมมหาราชวังที่เป็นซุ้มใหญ่ๆนะเนี่ย <laughs> คุณป้าบอกสี่ประตูสิบสามประตูครับโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนเนี่ยต้องไปหาความรู้แล้วแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยตั้งชื่อประตูเพราะเหลือเกินนะครับรัตนพิสารเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากนี้ลองลองไปดูว่าจริงหรือเปล่านะครับรัตนพิสารพิมานเทเวศวิเศษชัยศรีมณีนพรัตน์สวัสดิ์โสภาเทวาพิทักษ์ศักดิ์ชัยสิทธิ์วิจิตรบรรจงอนงคารักษ์พิทักษ์บวรสุนทรทิสาเทวาภิรมย์อุดมสุดารักษ์ครับนี่เข้าไปกราบวัดพระแก้วเรียบร้อยออกจากวัดพระแก้วเหรียญหนึ่งบาทเข้าวัดต่อครับวัดไหนเหรียญสองบาทครับวัดไหนครับ โน่นเลยครับภูเขาทอง วัดสะเกตนะครับไหว้พระบรมธาตุพระบรมบรรพตออกจากวัดสะเกตเข้าวัดต่อครับเหรียญห้าวัดไหนครับ วัดเบญจมบพิตรออกจากวัดเบญจมบพิตรเข้าวัดต่อครับเหรียญสิบ วัดอรุณราชวรารามเห็นไหมครับนี่ท่านเริ่มเข้าวัดถูกแล้วนะครับประเภทเหรียญหมดแล้วเอาประเภทแบงค์บ้างครับแบงค์ยี่สิบ มีวัดไหมครับหลังแบงค์ยี่สิบ
อ่าต้องรีบควักกันใหญ่แล้วครับเนี่ย
หลังแบงค์ยี่สิบไม่ได้เข้าวัดแต่ว่า มองเห็นน้ำพระราชฤทัยของพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่ออาณาประชาราษฎร์ของพระองค์อย่างซาบซึ้งนะครับสะพานพระรามแปดรัชกาลที่แปดพร้อมกับพระอนุชาในขณะนั้น หลังแบงค์ห้าสิบขอกราบเรียนว่าเป็นแบงค์ห้าสิบก่อนชุดใหม่นี้นะครับ จะเป็นวัดพระปฐมเจดีย์เข้าวัดนะครับ หลังแบงค์ร้อยเป็นภาพ ไม่ได้เข้าวัดแต่เป็นภาพรัชกาลที่ห้าทรงประกาศเลิกทาสให้กับประชาชนของพระองค์ หลังแบงค์ห้าร้อยเข้าวัดต่อนะครับวัดไหนครับ แบงค์ห้าร้อย เข้าวัดแหมน้องๆนักเรียนบอกไม่มีตัวอย่างหาตัวอย่างยากเหลือเกินนะครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตย่ามของท่านเจ้าคุณน่าจะมีอยู่ครับ
ครับ หลังแบงค์ห้าร้อยเข้าวัดเลยครับนี่ครับวัดเทพทิศวัดราชนัดดานี่ตรงเฉลิมไทยนะครับเป็นโลหะปราสาทสวยงามมากโลหะปราสาทนี้เป็นหลังที่สามของโลกนะครับ หลังแรกเนี่ยนางวิสาขาสร้างถวายในสมัยพุทธกาลก็ล่มสลายหมดแล้ว หลังที่สองอยู่ในศรีลังกาก็ล่มสลายเหลือที่เราครับยังเป็นความ ภาคภูมิใจของชาวพุทธเรา แบงค์สุดท้ายแบงค์พันเป็นภาพอะไรทราบไหมครับ ไม่มีวัดแต่ว่ามองเห็น ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์เอกอัครศาสนูปสัมภกของเรานั่นเองนะครับจึงกราบเรียนว่าไม่ห่วงเพราะว่าท่านทั้งหลายเข้าวัดกันเป็นว่าเล่นเข้าวัดกันแทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเข้าวัดแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงแรกผมคงใช้เวลามายี่สิบ ยี่สิบนาทีพอดีนะครับต้องขออนุญาตเรียนว่าก่อนจบอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่า พระเมตตาพระมหากรุณาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเห็นชัดเจนในคราวครั้งที่พระองค์ทรงส่งพระสาวกของพระองค์นั้นออกประกาศพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงตรัสกำชับพระสงฆ์สาวกว่าจรถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ แล้วก็ละไว้มีความหมายว่าภิกษุทั้งหลายขอเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนหมู่มากเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลกเห็นน้ำพระทัยชัดเจนว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วยังทรงช่วยอุ้มชูชาวโลกให้มีความสุขตราบเท่าทุกวันนี้ขอขอบพระคุณครับ
กับสาธุ